ต่อไปข้อที่ แปด ภาชนะนี้มีน้ำมันอยู่ เท่าไหร่ น้ำมันคือตรงไหน ตรงสี เทาๆดำๆหรือน้ำเงินไม่รู้สีอะไรช่างมัน น้ำมันลูกศรชี้ไว้ชัดเจนนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงครับ ปริมาตรนะครับ ก็กว้างสี่ ยาวสิบ สี่คูณสิบเป็นสี่สิบแล้วตอนนี้ สูงเท่าไหร่ เขาให้หาเฉพาะน้ำมันนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าน้ำมัน น้ำมันคือตรงนี้ คือตรงนี้ เฉพาะน้ำมันสูงสี่เซนติเมตรนะครับ ความสูงที่เลือกมาใช้ก็คือเลขสี่ อย่าเอามาผิดนะครับ สี่ สี่ สิบหก คูณสิบเติมศูนย์ก็ตอบหนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเลือกที่สี่ ง่ายไหม กว้างคูณยาวคูณสูง เอาแล้วทำไมน้ำมันมันอยู่ข้างบน น้ำมันมันจะไม่มาผสมกับน้ำนะครับ มันจะลอยอยู่เหนือน้ำเลย ลองไปเทน้ำมันพืชของคุณแม่ใส่ลงในน้ำเปล่าดูนะ มันจะลอยอยู่ข้างบนเลยนะครับ <laughs> โอเค